อยู่นี่
ใส่ตาม
นี่นี่ นี่นี่
โอ้ นี่ดิ
โอ้ยโอ้ยน้ำปั๊บ นี่ดิ
ว้า
ฮะเอ้าปล่อยไปซ้ำ
เป็นกอบ
กอบเป็นกำ
บาทเดียวเป็นกอบ
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง มะพร้าว ที่ห้องน้องเจ้านาย แซ่บ
<laughs> กินบักพร้าว กินบักพร้าวพาพี่น้องไปใส่นี่
พาพี่น้องไปงมหอย
งมหอยโหล่เนาะ
งมหอยโหล่พี่น้อง เขากลับมา แล้วกับมันก็ ทำการนึ่งนะพี่น้องระหว่างเขาไปหาหอยกลับมาก็พอดีที่ได้กินนึ่งมัน จะออกมาเป็นหน้าตาไงไม่รู้โอเคก็ยังไม่เคยกินครั้งแรกพี่น้องมันอันเนี้ยเขาเอิ้นมันอย่างโมะ
มันแก้ว
มันเกี่ยวพี่น้องไปแต่ตอนนี้เราไปหาหอยกันก่อนครับ
พี่น้องมัน ล้างเรียบร้อยเลย ดังไฟไว้เลยแต่ยังบ่เอาไปตั้งไฟจ้ะเอาหัวไปตั้งไฟ โอ้ยนะ มีเนื้อข้างใน สีเหลือง อันนี้หันเนื้อข้างใน สีอย่างนี้ สีขาวบ่ บ่มีสีม่วงเนาะ มีสองสี หนึ่งกระแซบมกไฟเผาไฟกระแซบพี่น้อง เอาไว้ใส่แกงไตปลาหรือแกงพุงปลานำนี่หัวแบบนี้ ไปพี่น้องไปนี่ลงคลองไปงมหอยกัน ขึ้นมาพอดีหนึ่งมันสุก
นายเจอตรงไหน
อ่ะพี่น้อง พากันมางมอะ งมหอยงมหอยเจอหยัง นายเจอหยัง ฮะ นายเจอปลา
เลือกไปข้างบน
พี่น้อง กินไปงมข้างล่างน้อยๆนึงเลย อุ้ย
หอยโล
สิได
หอยโลหรือหอยโล
เจอแน่ตาม
นี่มันน่ากินเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้ ได้เป็นกำเลยแป๊บเดียว
ตัวน้อยๆเต็มเลย
เฮ้ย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 อย่านะ
คำเบิ่งบอกเคนมันอยู่ไม่ใช่อยู่ใต้หินนี่แหละ
มันแค่น้ำอ่ะ
ขนาดอุ้ยห้องขนาด
ม้วนกุ๊บ
คุณอุ้ยห้อง มามามาห้องคือหมา
<laughs>
ให้มันบอกมามา
เจอแน่ มาน้อย มาน้อยนาย
มันก็บ่มีแถวนี้ตาม
มันอยู่ที่ไหนนี่
นี่ นี่เด้นี่เด้นี่เด้
มันอยู่แบบนี้ดิ
นี่เด้
มันอยู่แบบนี้นะคุณบอกหน้าแห้งๆหรือแบบมีบ่องกำบังให้มันนี่
นี่นี่นี่ โอเคนะบนนี้
เออ แบบนี้เลย
นั่นแหละ
มันจะต้องมีกำบังเหรอเนาะ
ดูดิ อันนี้ คำเบิ่งคำเบิ่ง อันนี้
ขึ้นไปดู
คำเบิ่งคำเบิ่งที่อยู่ข้างล่างค่ะเนี่ย ไม่เห็น
มันอยู่ช่วงน้ำแรงๆนี่เลยนะ โอ้ มันจะก้อนหินแล้วแบบนี้ปลิวไปทางล่างพุ่นแล้วแบบนี้ หืม เห็น
นี่ สอง ตามกำเอากำเอา
ทางนี้มันลอยไปน้ำด้วยหัวควร เดี๋ยวเธอจับบ่ทัน
อันนี้ บาทสองบาทสามบาทสี่
เห็นแล้ว
กำเอากำเอา นายงมหอยเนี่ยเร็ว โอ้แป๊บเดียว <laughs> บ้านๆอยู่ยังได้พี่น้อง โอ้หน่วยบักใหญ่เลยบักเคนพะนะ
นี่ โอ้
อ๋อ สะใจหน่วยหอย หอยอันนี้ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บกว่าหอยหั่นเฮาอีกหอยขมเฮาอีก มันขี้บ่ขมไว้ง่ายก็ได้
ตัว
โอเคโกยขึ้นมาไว้ข้างๆรถขี้หินซะที่ว่า นั่นแหละ เสียงไอ้อย่างข้างอ้อยๆอยู่นี่
เขียนยังนี่ เขียนเขียนยัง คิมเบอรี่ เอ้ยอยู่คือแท้ เอ้าถูกวางมันเอง
จักโตตาม เป็นกำผมพี่น้องห้าหน่วยนี่มีบัตรแล้วบอกเคน
ง่ายนี่ยังที่นี่
น้ำแห้งไปกับแบบนี้มันต้องมีที่กำบัง
บ่ แคมๆไหมฮันบ่ ลองดู ครับผม ใช่
แมงมุม
โอ้โห
เดี๋ยวเขา งมแถวนี้แล้วเขาก็เลื่อนไปข้างบนอีกเนาะ
จ้า
ขึ้นมาน้ำแห้งๆ
เดี๋ยว ไปถ่ายที่ข้างบนเลยเนาะบอกเคนเนาะ
จ้า
มาพี่น้อง ขึ้นมาหาข้างบนต่อ
มันจะอยู่แบบนี้
บอกเคน เห็นว่าดิ ตัวอย่างนี้
ปลา มันกัดมือด้วยนี่ปลากระเดะ
<laughs> เห็นนะ โอ้โห ลูกโอ้โห
ปลากระเดะ
เห็นบ่
ปลากระเดะ
นี่ดินี่พี่น้องหอยมันจะอยู่ใต้ใบไม้นี่ดินี่ นี่ดินี่ดิบอกเคน นี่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 
ปลากระเดะหรือปลาข้อกั้ง
นี่อยู่นี่ เปิดดูในใบไม้ นี่ในใบใต้ใบไม้อย่างดิ
โอ้ยน้องนายได้มาแล้ว
โอ้ย คุณน่ะ ระวังล้มระวังล้มนั่งดีๆนั่งดีๆ
หลุดลมดอกเสียนแล้วสติ๊กเอ้ย
เซียนเลยเนาะ
อุ้ยติ๊กเอ้ย
นายเล่นประจำไหมเนี่ยมุมนี่ ไหน
นายรู้จักว่าอุ้ยติ๊กอีกแถวนี้ ไล่มาเรื่อยๆเพื่อนจะอยู่แบบนั้น
นี่พี่น้องพี่จะอยู่แบบนี้นี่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 
แถวนี้
นี่ดินี่ดิ ใต้ใบไม้นี่
นี่เราเคจุกอะไรหูนี่นะ
สิไหน
นี่ไง
เออ
นี่ในหูแบบนี้
ส่องน้ำลืบแบบนี้เนาะ
โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ก่อนน้ำสิขุ่นเนาะ
นี่อีกตัวนึงนี่
ไม่มันเปิดนำไปไหม
<laughs> คนซอย
เก่งได้เจ้านายนี่ เจ้าถิ่นเนาะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
นี่นี่นี่บอกเกนน้ำสิคุณก่อนนี่สองหน่วยนี่ สามมันอีกหน่วยนึงนำใบไม้ทัดไปอีก โมเมนต์โมเมนต์ นี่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 อุ้ยเต็มเลยนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวกันนี้อีกนี่นี่ นั่นแหละนี่นี่นี่
หมักพาม
ฮะโบแม่หน่วยนี่
ไปอย่ามาไปนั่งอยู่พูน
หลายขนาดเลยอยู่ใต้ใบไม้บอกเคน นี่เลยบอกเคนสองหน่วย
ค่อยๆน้ำขุ่น
น้ำขุ่นจะให้พี่น้องเห็นน้ำ นี่ยังคือเก่าอยู่โบเคนนี่น้ำใสเลยนี่ดินี่ดิเห็นปะ สองหน่วย
สองหน่วย
นี่อยู่ใต้ใบไม้นี่ นี่พี่น้องเห็นปะ ใบไม้ด้วยจ้ะนี่ นี่ดิ
มาได้ไหม
นายเก็บหอยมา
นี่ดิ โอ้ยหน่วยน้อยบ่เอา
น้ำลึกหลายก็บ่มีได้เนาะมันจะอยู่เค็มๆ
บ่มี ก้อนหินนี่เด้เพิ่งบ่ มีแหละแต่ว่า เด้
นี่เห็นบ่สติ๊กมันเปิดทิ้งออกนะมันเป็น
พี่น้อง
นี่ดินี่ดิ เห็นในก็
ป๊าด
นี่
ใต้ใบไม้เนาะ
นี่ดินี่ดิแม่นมันเลย กำอุ้มทุ่มอยู่ป๊าดนี่ดิ โอ้เซลฟี่ก็เซลฟี่ก็
ครับ
นะ ป๊าดพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่นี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 ่ ในน้ำนี่
กับมะเดื่อใกล้สุกแบบนี้ มะเดื่อสุกแบบนี้พี่น้อง เพิ่นสิมาหลาย
มันจะมากินมาหุ่มกินมักเดือเนาะ
ผมกินมะเดื่อ
เพราะว่าหลายอีหลีได้นี่อยู่นี่พุ่นน่ะ อ๋อ
อยู่ในทางน้ำไหลเลย
พี่น้อง
กบ
มากองกันอยู่นี่
ต้องค่อยๆเปิดใบไม้ไป
กองกันอยู่บัดนี้ หลายอีหลีเลยบัดนี้คุณ
กลางคืนแห้งได้หลายทางใต้โคมกลางคืนพี่น้อง
กลางคืนมันออกมาเนาะ
แต่กลัวพี่น้อง
พุ่นน่ะ
บ่เห็นน้ำกลางคืน
กำเอากำเอา
โอ้อยู่นี่
ใส่ตาม
นี่เลยนี่เลย
โว้ นี่ดิ
โอ้ยโอ้ยน้ำปั๊บ นี่ดิ
ว้า
ฮะเอ้าปล่อยไปซ้ำ
เป็นกอบ
กอบเป็นกำ
บาทเดียวเป็นกอบ เอาถังก่อนเอาถังก่อน เอาถังก่อน โอ้โอ้โอ้ กองติดเสือไหม ถูกพี่น้อง
ในนี่น่าจะไหลนะคุณ
หลายแล้วนี่ดิ
เจอแล้ว เจอหยัง มักเดือสุก <laughs> เจอแล้วสั้น
เห็นสติ๊กมันเก็บบ่หมดเลยที่จริงมันไหว
น่ะ
ค่อยๆเก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยล้วงเข้าไปในที่เนาะ
ดูมันก็
มันมักอยู่ในน้ำไหลแบบนี้เนาะ
น้ำไหล
แล้วก็มีหินมีใบไม้ ซอกแซกให้มันอยู่แบบนี้
โอ้พี่น้อง
จะโต
3 4 โต
โอ้3-4 โตค่ะ
มันจะเป็นมันนี่ มันสั้น
เป็นกำเลยเนาะ
สองตัวใหญ่
ใส่ตามจะโต กำออกมา
สาม ห้าตุก สี่ห้าหกเลยน้อยอันนี้
5-6 โตผู้ คือกำมังเลยพี่น้อง
มาให้ได้อ่านมาได้ใจหาย เอาไปแล้ว มันกิ้งมาวันคืน
มันขึ้นไปเลย
มันกิ้งมา น้ำพัดมา
นี้นำใบไม้นี่ก็จะหลาย
อยู่ตรงนี้ก็จะไหล
อุ้ยหลายอีหลีหลายอีหลี
เอาใบไม้ออกก่อน
นำใบไม้ออกก่อนแล้วกำออกกำออกเด้อ
เดียวเลย
พี่น้องกำขึ้นมาอีกเลยกำเดียวเลยผม
เอาได้หมดเลย
ใช่เดียวหมดเลย
คือของในเคนมันฟิวมา
ที่ไหน
นี่
ถูก
เล่นมาขี้หินว่าสิกำขึ้นมันก็บ่ขึ้นมันเล่นเลย
ปิวไป
ป้า
ถ้าเก็บข้างใต้เด้อแบบให้อยู่ทางบนมันปิวลงไปข้างล่างไหม
มันฟิวมาไม่ก็ได้ นายได้จังหน่วยแล้ว
ได้จังหน่อยแล้วเก็บ นี่เอามุมเดียวเลยพี่น้องแบบนี้ นี่
เฮ็ดเอาไหม
มันอยู่ในระหว่างน้ำเนาะนี่ดิ โพงแบบนี้ ข้างบนกันนี่จ้ะ
ปูตุนแล้ว
นี่ ฮะ
ปูตุนแล้ว
เออปูตื่นแล้ว ทางน้ำรัดแบบนี้
นอน
ตุน
หลายคักอีหลี
เห็นไหมตามมันมีก้อนหินมันมีอย่าง
นอน
เปียกลูกอย่าเฮ็ด
เนาะ ตำขึ้นมา
จะหน่วยใหญ่ๆเนาะ
จะ
ไปเหรอ ไป
ทำขึ้นมาเลือกเอา
เก็บเอาขี้หิน
หานะแม่หอยค่ะ
ท้องคือไง
หมดแล้วบ่นี้
มันเลยพูดแหละถือพัดลงไปข้างล่างบนนี้เนาะ ป้าดคุณนะ กำบาท4 บาท 5พี่น้องฮันเดี๋ยวตามมันมาเต็มนึงค่ะตาม
ช่วย
ฮันเดี๋ยวน้ำใส่เลยฮันเดี๋ยว
อันนี้
ฮัน
เป็นหยัง
ฮันน้ำเขาตาเจ้าของ <laughs> ฮัน โอ้ยหลายอีหลี พี่น้องหลายคนคือสิยังบ่เคยกินเนาะหอยชนิดนี้ เคยกินแล้วบอกพี่น้องนี่ อย่าย้อนอย่าย้อน
หอยโล่
หอยเลย
ผมแม่นหอยคันเด้อพี่น้อง
โอ้
นายอย่าเฮ็ดแล้ว
พี่น้องว่าคือหอยคันบ้านเฮาเลย
หอยคันมันบ่หน่วยใหญ่แบบนี้บ่แม่นบ่ เนาะพี่น้อง
หอยน้อยตัวนี้
พี่น้องทางเหนือเอิ้นอีกชื่อนึง
เสียงให้
นั่นหน่วยนี้มาได้ไส ต้องไปเห็นมันนอนตอนน้ำขึ้น
หาหอยเร็วๆ
แต่ที่เห็นกุ้งเนี่ย ขนาดมันดีดอยู่
ดู หนูนี่
จุนอยู่หัน
อ๋อสิได้จับมาให้เบิ่งดูกุ้ง
กุ้งละลายหลายดีดอยู่นี่
บ่ได้เอาสิ่งมาสอนเบิ่งเนาะ
เนาะ
สิได้บ่เคน ปาดพุ่นนะ
น้อยเอาไว้ก่อน
น้อยเขาก็สิบ่เอาเขาเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่
ข้อไปรี่อยู่ข้างในว้าวสามตัวนี่
เฮงจกเฮงได้
เอามุมเดียวนี่แหละ
นี่จกง่ายเลย
ต้องย้ายไปใส่แล้ว พอเลยมุมเดียวนี่ โลหลายร้อยด้วยนี่ บ่อยู่หลักสิบพี่น้องหรือว่าโล เป็นโลละร้อยบ่เขาขายกัน ถ้าเป็นหอยจูบฮะโล50แต่หอยเนี่ยโลละร้อยถ้าจำบ่ผิดค่ะ
มันไหลไปข้างล่างเมื่อไหร่
ไหลก็อยู่นั่นเองน่ะ
เนาะ
ไปอยู่ไสอีกทีพุ่นบ่ตกพุ่นเลยบ่
ตกข้างล่างเลย
พี่น้อง เอาเก็บไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง
พากันขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตุ่มแล้วนึ่งมันสุกเลย โอ้เบิ่งเสื้อสวยก่อนนะ ไหนสวยแน่โอ้ยเลย
เสื้อไผ่
เสื้อไผ่
เสื้อ
เสื้อไผ่ ไผ่เสื้อไหน
เสื้อพี่อิ๋วส่งเสื้อมาให้
หน้า
ส่ง ซื้อส่งมาให้
มาลองดูมาลองดูใส่พอดีบ่
เสื้ออิวซื้อให้นายสวยแน่มึง
โอ้แขนยาวพร้อม
แขนยาว
เดี๋ยวขอบุ้งเอาใหม่ไปต้องเอาออกนะ
ใส่
ใส่ไปในซักสักสามเสื้อก่อน
ใส่ใส่ ใส่ให้อิ๋วดูเร็ว
ใส่อิวมึงดูหล่อบ่นายหล่อบ่เสื้ออิวซื้อให้วะหล่อดิวะ
เฮ้ย
เฮ้ยคือหล่อแท้ว่าเสื้ออิวนี่วะ
เห็นนังหุ้ยเลย
เอาไว้ก่อนเอาไว้
ไว้ก่อนเร็วไว้ก่อนเร็ว
เอ้ยให้ตั้งโจมตู้ฮะแหละ
สองโตเลย
ยันบ่ได้ยันบ่ได้ นี่นี่
นี่โอ้อ้างเลย
อ้างเลย
เอ้ยมือนายหาย
มือนายหาย
หายแล้วดึงเข้าไป
น่ะ
น่ามาโชว์หน่อยเร็ว
เอายืนยืนให้อิวบังดู
พอดีไหม
โอ้ยใส่นอน
โอ้พอดีขนาดเลยสวยขนาดอย่างหล่อเลย
ยืนดีๆแล้วให้วิเคนมึงก่อนมันลายอย่างนี้มีตัวอย่างนี้ในเสื้อนายมึงดู
เป็นเขินนะ
เสื้อนายตัวอย่าง
ตัวหยังอ่ะ
จากตัวอย่าง
พอดีเลยหล่อพร้อมบอกอิ๋วแล้วหล่อแน่นายหล่อแน่
หอย หอยโล
ไต่ยุเยะยุเยะอยู่ขึ้นมาแล้วก็
ลักษณะตัวเพิ่น เราก็ต้องขังไว้หนึ่งคืน
แม่น
เหมือนหอยขม
ทั่วไป
ก่อนที่เอามาเกงเราต้องขัง
ขึ้นคายดินเนาะ
คายดินก่อนพี่น้อง
เอาไปแล้ว
มากินนี่กันดีกว่า
กำลังแตก
กำลังแตก
เอาทับไป
นี่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว
มีสองสี
กำลังแตก
กับสีนี้ ไอ้สาวติ๊กอยากกินแบบนี้
สีแดงมา เนื้อเพิ่นงามๆเนาะ
แซ่บ หวานหนักเลย
สีแดงแซ่บกว่าเด้อ
สีแดงแซ่บกว่าปะ
เหลืองแซ่บกว่าสีเหลือง นายกินบ่
เจ็บตัวเจ้าของเขาบ่อยู่
เนาะ บ่ต้อง
<laughs> มือใหม่จะพาพี่น้องไป
ไปหาลุง
หาลุงเจ้าของ
เจ้าของสวน หาลุงเพ่ง
บอกมา
อ้าว
โดน
ด้วย
บ่ต้องจ้ำน้ำตาลเลย พอดีเลยเนาะ
หวานเนาะ
อ้าวเก่งงามนะ
งามเฮียอย่ามัน
แบ่งไว้แกงอยู่เนาะแกงคือสีเซฟ
แบ่ง
สีแกงอย่างนะเขาเอิ้นแ
เอาแขนข้างนั้นมา
แกงไตปลา
กงไตปลาพี่น้อง
มันก็ถ่ายส่งให้อิ๋วไงอิ๋วบอกว่าใส่ส่งเขา
ยานตัวชิมสีนี่ก็เด้อ
<laughs> เหลืองสีงาม
สีแดงแซ่บกว่า
สีแดงสีนี้แซ่บกว่า
มันหวานเนาะ
จืดบะสีเหลือง
ตัวเนี้
ก็
จืดกว่าบะ
ยหวานอยู่แต่มันบ่ปานใด
มันก็แซ่บอยู่แต่ว่าถ้าถามว่าสองสีอันไหนแซ่บสีนี้แซ่บกว่าสีแดงนี่
มันจะหวานนำเนาะ
หวาน
แซ่บ
ตัวนี้ผงกว่าบ่
หอม
ผงก็อีก
<laughs> ได้ของกินแล้วพี่น้อง
เอาแบบ
หอยนี่ก็ได้
เอากันดากิน
เดี๋ยวค่อยแกงเนาะมื้ออื่นค่อยแกงเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า บกแกงกับผัดกะเพราสองเมนูนี่แหละมื้ออื่นค่ะ
ผัด กะเพรา
ผัดกะเพราแซ่บอ้าวย่ายไปย่ายมากำลังเตะ
เปียกทั่วหมดแล้ววะ
<laughs> เปียกทั่วหมดแหละ
ลืมว่ากำลังเตะย่ายสามเทื่อกับน้ำเฮียสามเทื่อกองเป็นกองอยู่ เดี๋ยวนายลื่นแน่นอนนายเนาะ
นายเดินหัวแตก
เสื้อกันสติ๊กเกอร์บอกออกเลย
ได้ชุดใหม่แหละ
ซักแค่สามเทื่อค่อยออกนะ
แม
จะ
วน้องเจ้านายพี่น้อง
เอย
แมวน้องเจ้านาย
ชื่อยังแมวค่ะ เอาอีกก็ได้เด้อเสื้อหันเนาะนายเนาะ
มันเลย
บอกพี่อิ๋วแล้ว
หันมัน
พี่อิ๋วเอาอีกเด้อเสื้อหันมาแล้ว
พอดีเลย
เอากางเกงแบบนี้ค่ะ
ตัวนี้แมงบ่เนี่ย
หากันกินแซ่บๆพี่น้อง
บ่เคยกินยัง
กินแล้วเดี๋ยวว่าเคนจะกินอีกอยู่ครับ มันแซ่บดี เอาเนาะเอาเนาะครับเนาะพากัน หาหอยนึ่งมันแซ่บๆคลิปนี้
หา
ฮะ
หอยหนูน้ำ
หาหอยอยู่น้ำ
หาหอยอยู่น้ำน้องนายไปเล่นน้ำนำ
เพิ่นไม่ได้หาเพิ่นไปเล่นน้ำ
ปิดคลิปหน่อยดูปิดคลิปเจ๊อุ้ยหน่อยดู
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเจ้านายหน่อยนะครับบอกแล้ว
แมว
<laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่อยาก
เย้
อายอายอาย
<laughs>